สวัสดีค่ะ วันนี้MamLadaจะพาไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะพาไปไหว้หลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลยก์ค่ะ วัดป่าเลไลยก์นี้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เริ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะ เช้ารถก็จะติดนะคะMamLadaก็ใช้เส้นทางรามอินทรานะคะ ก็จะต้องไปที่บ้านของพี่ชายนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปจังหวัดสุพรรณด้วยกันค่ะ วันนี้จะไปเยี่ยมคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ก็ถือโอกาสที่จะไป
เนี่ยจอยจอย
ไหว้หลวงพ่อโตกันก่อนค่ะเช้าวันธรรมดารถก็ไม่มากนักนะคะ รถไม่ติดนะคะ เราจะต้องไปใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ฟ้าสีฟ้าขาวสวยมากค่ะค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าทางหลวงสามสี่ห้าแล้วนะคะ จะมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ รถน้อยนะคะ อากาศดีมากค่ะ เช้านี้นะคะค่ะ เราจะแยกเข้าไปเส้นทางที่ไปสุพรรณแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เข้ามาถึงเขตจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะ ฟ้าสวยมากนะคะ ก้อนเมฆสีขาวสวยมากค่ะ เราจะไปที่ตัวอำเภอบางปลาม้ากันก่อนค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ตัวอำเภอบางปลาม้านะคะ เราจะไปร้านแม่บ๊วย จะไปซื้อขนมสาลี่ เจ้าแรกขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นี่ค่ะร้านอยู่ทางซ้ายมือร้านแม่บ๊วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อขนมกันค่ะ
แหม่มลดาเข้าไปในร้านของแม่บ๊วยแล้วนะคะ การ์ดยังไม่ตกกันทุกคนเลยนะคะ ยังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ ป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ภายในร้านก็จะเป็น เอ่อ ของ ทานเล่นนะคะ เป็นขนมนะคะ ของร้านแม่บ๊วยค่ะ ร้านนี้ตั้งแต่เกิดมานะคะ แหม่มลดาก็จำได้เลยว่าเป็นร้านขนมร้านแรกนะคะ ของอำเภอบางปลาม้า แล้วก็ของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ เอ่อ ขนมสาลี่ของที่นี่เป็นเจ้าแรกนะคะ และเป็นเจ้าดั้งเดิมค่ะ ต่อมาก็จะมีขนมอย่างอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ หลากหลายมากยิ่งขึ้น ของแคลงกรอบนี่ก็อร่อยมากนะคะ แนะนำว่าให้ไปแต่เช้าหน่อย เพราะว่าถ้าไปสายหรือว่าไปช่วงบ่ายนะคะ ของแคลงก็จะหมด แล้วก็ขนมก็จะน้อยลงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงวัดป่าเลไลยก์แล้วนะคะ วัดป่าเลไลยก์นี่เอ่อเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะคะ ซึ่งหลวงพ่อโตนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เราจะไปไหว้พระกันนะคะ เทียนสวยงามนะคะ หลากสีสันสวยงามมากค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ เป็นวันธรรมดาก็จริง แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดอื่นๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งคนจังหวัดสุพรรณเองด้วยนะคะ ก็มาไหว้หลวงพ่อโตกันค่ะ แหม่มลดาไม่ได้มาไหว้หลวงพ่อโตนานมากแล้วนะคะ เพราะว่าเกิดที่จังหวัดนี้ แต่ว่า ไปโตที่กรุงเทพนะคะ ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
ด้วยด้วยเอาดอกอะไรก็ได้
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้มาไหว้หลวงพ่อโตนะคะ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ขอพรให้กับชีวิตด้วยนะคะ ก็จริงๆอยากอยากจะมาไหว้หลวงพ่อโตนานแล้วนะคะ พอดีวันนี้พี่ชายกับน้องสาวชวนมาเยี่ยมคุณแม่พร้อมๆกันนะคะ ก็ถือโอกาสมาไหว้พระนะคะ ก็น้อมบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ น้องสาวก็ จัดให้ จัดเต็มเลยนะคะ ก็ไหว้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ทำบุญเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ คนมากราบไหว้หลวงพ่อโตกัน เอ่อ ไม่ขาดสายเลยนะคะ ทั้งที่เป็นวันธรรมดาค่ะ ก็มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ แล้วก็บางคนก็ เอ่อ ไม่สบายนั่งรถเข็นก็มีนะคะ ก็มาไหว้ขอพรนะคะ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นวัดที่ เอ่อ มีชื่อเสียงมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค้นพบนะคะ ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่เลยค่ะ ใครไปใครมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ต้อง เอ่อ หาโอกาสมาไหว้หลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลยก์กัน นะคะ วัดป่าเลไลยก์นี้นะคะ ก็เป็นฉากใน เอ่อ วรรณคดีไทยนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ขุนช้างขุนแผนนะคะ ก็จะใช้ฉากที่วัดป่าเลไลยก์ด้วยนะคะ แล้วก็ใน เอ่อ ในบริเวณของวัดป่าเลไลยก์นี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ เรือนขุนช้างด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากไหว้พระแล้วเนี่ย เอ่อ MamLada ก็จะพาไปชมเรือนขุนช้างกันด้วยค่ะ จำได้ว่าสมัยเด็กๆนะคะ เคยมาที่นี่เมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ได้มา เอ่อ ทำบุญนะคะ แล้วก็ได้เคาะระฆังด้วยนะคะ ที่จริงต้องเคาะให้ดังกังวานไปถึงสวรรค์เลยนะคะ แต่ว่าไม่มีแรงค่ะ เคาะได้พอประมาณนี้อะค่ะ เราจะเข้าไปภายในโบสถ์นะคะ นี่ยังเป็นด้านหน้าโบสถ์อยู่นะคะ ข้างหน้าโบสถ์ก็จะมีรูปปั้นของขุนแผนนะคะ อยู่ตรงเชิงบันไดนะคะ แล้วก็มีช้าง มีลิงนะคะ ข้างในอุโบสถนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์เล็กๆแห่งนี้นะคะ บรรยากาศก็สงบนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีคนที่ เริ่มใส่ศรัทธานะคะ ก็จะมาทำบุญห่มผ้านะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยค่ะ ค่ะ กาดยังไม่ตกนะคะ สวมหน้ากากกันทุกเกือบทุกคนเลยนะคะ คาถาบูชาหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยวรวิหารนะคะ บรรดาก็ร่วมทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามกำลังตามศรัทธาของตัวเองนะคะ บานประตูเป็นลวดลายแกะสลักสวยงามนะคะ ทำด้วยไม้นะคะ ไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะบรรดาก็ออกมาบริเวณด้านนอกนะคะ บริเวณด้านนอก ก็จะมี มีสถานที่ที่ให้เราตักบาตรนะคะ แล้วก็ให้เราทำบุญกระเบื้องหินอ่อนด้วยนะคะ ด้านในสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็รับพรจากพระด้วยค่ะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนะคะ เตรียมปัจจัยไปอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากรวดน้ำที่โคนต้น นะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็ข้างๆก็มีให้เราทำบุญกับ สัตว์ใหญ่ด้วยนะคะ กับโคนะคะ ไถ่โคนะคะ แล้วก็มีตีระฆังด้วยนะคะ ใกล้กันก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อดำนะคะ สำหรับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาก็จะมาตรงบริเวณนี้นะคะ เพื่อขอพร ก็ได้ข่าวว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
อันนี้ก็
MamLada ไม่ได้เสี่ยงเซียมซีนะคะ มีพระคาถาบูชาหลวงพ่อดำด้วยค่ะ ด้านนอกของพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีภาพเขียนนะคะ จากวรรณคดีไทยเรื่องขุนช้างขุนแผน ให้เดินชมกัน นี่เป็นขุนช้างนะคะ อุ๊ปส์ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
Sorry sorry
กล้องหลุดจากมือเลยนะคะ ตกใจมากเลยค่ะ แต่ก็ขออนุญาตแล้วก็ขอถ่ายคลิปต่อด้วยค่ะ นะคะ เห็น เห็นไหมคะ เอ่อ ผนังนี่เป็นภาพเขียน ขุนช้าง เรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ทั้งเรื่องเลยนะคะ ต้องไปอ่านวรรณคดีไทยขุนช้างขุนแผนก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเยือนที่วัดป่าเลไลยก์นะคะ ก็จะทำให้อินแล้วก็ซาบซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ พาชมภาพเขียนติดฝาผนังนะคะ ก็ไปเพลินๆนะคะ ยาวไปสุดแนวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว MamLada นะคะ จะพาออกไปชมตลาดเล็กๆนะคะ ที่อยู่ด้านหลังโบสถ์นะคะ น้องสาวนะคะ น้องจอยก็พาชมตลาดค่ะ
นี่คือ ตลาดสดนะคะ
มีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นผลิตผลของเอ่อชาวสวนนะคะ ชาวนานะคะ แล้วก็เอ่อเกษตรกรนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็นำเอาพืชผลแล้วก็ผลิตผลมาขายที่ตลาดสดเล็กๆแห่งนี้นะคะ มีพวกสมุนไพร พวกยาสมุนไพรขายด้วยนะคะ ราคานะคะ ถูกมากเลยนะคะ
นอกจากอาหาร
ที่นี่
สดนะคะ ขนม มะม่วงผลไม้นะคะ ยังมีร้านเครื่องจักสานอีกด้วย
เรียกว่าช็อปกันเพลินเลยนะคะ มีเตาขนมครกเล็กๆนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องดนตรีไทยก็มีด้วยนะคะ ของเล่นสมัยเด็กๆนะคะ เราก็จะหาได้ที่นี่ค่ะ พอเดินออกมาเกือบจะถึงลานจอดรถนะคะ ก็จะมีของทุกอย่างขายนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ทางบริเวณด้านหลังของ เป็นด้านหลังนะคะ ของอุโบสถนะคะ เราจะมาที่เรือนขุนช้างกันค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนด้วยซ้ำนะคะ โชคดีที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่รัดกุมหน่อย
สวัสดีค่ะ แผน พิพิธภัณฑ์พระขุนแผนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ เรือนขุนช้างนะคะ ตอนนี้เรามาถึง เรือนขุนช้างนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่เป็นเรือนขุนช้างนะคะ นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านขุนช้างนะคะ
หลวงพ่อทันใจของที่นี่ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ค่ะเรากำลังจะขึ้นบันได ขึ้นไปบนเรือนขุนช้างกันนะคะ
จะข้ามธรณีประตูนะคะ
ข้ามพ้นธรณีประตูเข้ามาแล้วนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านในนะคะ ของเรือนขุนช้างค่ะ ลักษณะเรือนก็จะเป็นเรือนใต้ถุนสูงนะคะ ตัวเรือนกว้างขวางมากค่ะ แล้วก็มี เครื่องลายครามนะคะ อยู่ในตู้นะคะ ตั้งโชว์อยู่นะคะ เป็นของเก่าแก่นะคะ เรือนนี้นะคะก็สร้างด้วยไม้นะคะที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ได้รับการอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมนะคะ นี่เป็นเครื่อง จานชามของเก่าแก่โบราณนะคะ ใส่ตู้แล้วก็ตั้งเรียงรายอยู่รอบของตัวเรือนเลยนะคะ ใครที่ชอบของเก่านะคะ ของโบราณก็มาดูที่นี่ก็ไม่ผิดหวังนะคะ มี ขุนช้างนะคะ ให้เข้าไปถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็สนุกสนานกันแล้วก็ทำบุญอีกนิดหน่อยนะคะ เอ่อ เป็นบำรุง เอ่อ เรือนขุนช้างนะคะ ก่อนที่เราจะลงมาจากเรือนขุนช้างค่ะ นะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เมื่อเรามาที่วัดป่าเลไลยแล้วนะคะ ก็พลาดไม่ได้นะคะ
ตอนนี้เราขับเลียบทางรถไฟนะคะเป็น
เราออกจากวัดป่าเลไลยนะคะ
ขบวนรถไฟสายเดียวของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เห็นรางรถไฟข้างหน้าไหมคะ
ค่ะ ก่อนจะไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ ก็มาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเท้าค่ะ มีมาตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ MamLada ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ